มากับ125เลย นี่เปลี่ยนแคมเป็นแคมนี่ โดนให้เขาตอกแม่งโดนไป50 บาทโคตรโง่เลย เขาตอกไป2 ที
อย่าหาซื้อใส่นะครับ
อย่าซื้อใส่นะบางที
เนี่ยไอเฟืองไทเทเนียมไฮเหี่ยวไว้เนี่ย <coughs> อย่าหาซื้อใส่
บางสูตรบางร้านมัน พอก็ช่องเจนไฟเช่นเคยครับนี่ เปิดมากับ125เลย
ไม่ครับ
อันนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยก็เลย ซ่อมมันตามอายุ
Okay.
ก็นี่เดี๋ยวเปลี่ยนแคมเป็นแคมนี่ แคมพิลิม เป็นลูก56ไม่ชักวาล์วเดิม ตัดแคมพิลิมไป แล้วแก้ปัญหาโซ่ขาดแต่ก็ ลองแก้ตามอาการไปคราวนี้ก็ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ วิ่งอยู่
วิ่งอยู่ไหนไม่รู้นะ
วิ่งอยู่ไหนไม่รู้วิ่งจมน้ำไปแล้ว ผมว่าใส่แคมมัน ผมเคยโดนนะใส่แคมเนี่ย โดนนะเขาตอกแม่งโดนไป50 บาทโคตรโง่เลย เขาตอกไป2 ที
เขาไม่เรียกโง่
เราไม่รู้ไง
อันนี้มันเสียค่ารู้
ใช่เราเสียค่ารู้ไงเนี่ย เอาลูกปืนใส่ไปแล้วก็ขอนตอก
รอบหน้า
ไม่ต้องอัด
ได้จำ
ใช่แล้วน่าจำโดนไป50 บาทรู้เลย
ใส่ดิใส่ดิ
แล้วนึกสิกำลังจะใส่ในหักของไง เนี่ยแล้วก็ตอกเข้าไปเนี่ย ติดน้ำมัน เนี่ยตอกไปเนี่ย ให้มันจมบ่ายอ่ะ
นี่
แคมบิลิม ต้องลอง นี่ตัวใหญ่ก็ใส่ไปเลย อันนี้ถ้าเราของเดิมออกนะ
ใครยังไม่มีนะคุณไม่รู้เรื่องนะแคมเปญนี้ไม่แบนนะ
ใครไม่มีไม่รู้เรื่องนะแคมตัวนี้จริงๆ
คุณไม่รู้เรื่องนะบอกก่อน
คุยรู้เรื่องนะ คุณสำนักไหนไม่รู้ผมสำนักนี้ นี่แคมตัวใหญ่ต้องหา
ใครสำนักไหนไม่รู้ผมสำนักสงฆ์
ใช่ผมส่งลงน้ำไปเลยตู้ม นี่ใส่เข้าไปแล้วก็ หาบล็อกที่มันพอดีหรือว่าไม้อะไรก็ได้ตอกใส่ขวาใส่ขวาไปเลย
อ๋อนี่มีเดียวนี่มั้ย
นี่ใช้บล็อกตอกลูกปืนนอกก็ได้ค่อยๆตอกนะ แค่นี้50 บาทใส่ลูกปืน โดนมาแล้วถ้าใคร ถอดใส่เองได้ก็ถอด แล้วผมถอดผมว่าเนี่ยไม้2 อัน คำข้างๆแล้วก็ตอกออกไปเลยหลุด เหมือนกันตรงท้ายก็เหมือนกัน ตรงท้ายก็หาประแจ ก็เป็นตัวทีเนี่ยไว้ในนี้แล้วก็ตอกออกแค่นั้นเองง่ายถอดใส่ง่าย เพื่อใครไม่รู้ นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวล้างใส่กัน มันอยู่ที่แคมไม่อยู่ที่แคมอยู่ที่ระยะลิฟ อยู่ที่ระยะลิฟ นี่ ได้ไป
ที่มันได้แคมเขาอยู่ไหน
ยังไงนี่ เดี๋ยวฝานี้ก็เดี๋ยวทำการ ล้างนิดหน่อยแล้วก็ โซ่มันขาดมันก็เลยค้ำวาล์ว คดไปตวง นี่
ลิฟตัวนี้ลิฟ6.3
คดไปหน่อยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเอาไป
ตัวนี้ลิฟ6.3
ล้างกันนะบอล
ไม่ใช่
ล้างอะไรนะ
อะไรฝาล้างดิ
ล้าง บดใหม่ไหมหรือไม่ต้องบด
ไม่หมดไม่หมด
เอาใหม่นะ เก็บ
บอกคนอื่นเปลี่ยนหมดแต่ตัวเองนี่
ใช้แล้วพี่
ใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีก
โห นี่ถ้ากาวเลยพี่นะ นี่เหรอ
กาวประเก็นก็ต้องยอม กูเหนียวฝ่า
อ่ะ เราก็ เจอปัญหาแล้ว นี่
อย่าหาซื้อใส่นะครับ
อย่าซื้อใส่นะบางที
เนี่ยไอเฟืองไทเทเนียมไฮเหวเนี่ย <coughs> อย่าหาซื้อใส่
บางสูตรมันละบางร้านมันไม่ค่อยดี
ร้านไหนเป็นไงผมไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่นะผม
แต่อันนี้ร้านไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมได้มาฟรี
ของเก่าให้มานี่แล้วผมก็ใส่ของเดิม ย่อนปกติและโซ่เซอร์ นี่
เดี๋ยวผมหาว่าผมคุยผมถอดให้ดูเลย
ยังใส่ไม่ลงจริง เมื่อกี้เห็นฟันไหมมันจะลงพอดี
นี่นะ อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้ง mark เลยนะทุกคนผมใส่เฟืองให้ดูเฉยๆ นี่ดูแค่ตรงนี้พอ เห็นเปล่าข้างล่างเนี่ย
เห็นไหม
เห็นป่ะ
มันจะลงมันจะคว่ำร่องอ่ะ
เนี่ยไม่เข้าร่องด้วยนะเมื่อกี้ใช้มือเข้าสบายๆเลยอันนี้ไม่เข้าด้วยเนี่ย
เห็นไหมมันจะไม่เข้าร่อง
โซ่ตึงไปแล้ว
เห็นไหมยังไม่เข้าบูธเลย
ดูเนี่ยเห็นไหมข้างล่างมันไม่ลงมันไม่ลงตัวเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่ลง ไปในรูฟันอะ เฟืองกับโซ่มันเลยคบกันทำให้ขาด
ไม่สุด นี่
อย่าหาซื้อใส่นะครับ นี่เดี๋ยวดูตัวนี้
ของเดิม ของเดิม
นี่ดู
นี่
การคบของฟันเห็นไหมครับ
ลงง่ายลงนิ่มด้วยแล้วก็
แล้วลงนิ่มด้วยครับ
เข้ารูพึกเลยนี่
นี่นะ ดูความย่อน เห็นไหมเนี่ยยังมีความย่อนอยู่เลยเห็นไหม
ระยะโซ่ยังเหลือเลยนะ
อย่าหาซื้อใส่นะครับ
กว่าจะแก้ปัญหากันเจอกว่าจะหากันเจอจริงๆตัวเนี้ย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไอ้สัตว์ แม่งไปแดกไอ้เหี้ย
ทิ้งแม่ง เดือด
ไอ้สัตว์ไปเดี๋ยว
นี่ทำ
ดูตอนประกอบเสร็จ
กูวาวโค้ด
เล่นไปคดตัวหนึ่งขาด2เส้นเลย เดี๋ยวรอดูตอนประกอบเสร็จนี้ก็ใส่แคมมิลิมแก้ปัญหาโซ่ด้วย ไป กันดูกัน
ไม่ได้ยินเสียงรถตัวเองนานหรือว่ารถกูถึงพ่อมันรั่ววะ
เออ เอาดูก่อนนี่ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว56วาล์วเดิม นิ่มๆเลย ลูกมันหลวมไปแหละอันเนี้ย ก็เลยตานิ่มๆ ต้องลงมาซัดสักทีสองทีลองวิ่งดู
เปลี่ยนเกียร์กันมาไง
สอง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 
น้ำมันเครื่องใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้วไอ้เหี้ยกูดังหมดขวดอ่ะ ใส่โคตรนิ่มเลยโซ่เซอร์ ใส่ง่ายด้วยง่ายง่าย
เหลือ ก็ได้อยู่หรือเปล่า
103เลย
แคมเก่าไม่ถึงนะ
เออ ไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายหลานปิดอีกเฮ้ย